การเพียนสั่งสมบุญบารมีและมันทำใจหยุดนิ่งเพื่อให้เขาถึงพรรัานตรัยภายในให้เขาไปสัมผัสกับแหล่งของความสุขที่แท้จริงและความบริสุทธิ์ภายในนับเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างสูงสุดเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปจากผู้มีทุกข์ ก็มาเป็นผู้มีความสุขจากผู้ไม่รู้ก็กลายมาเป็นผู้รู้แจ้งได้รางวัลแห่งความเพียรพยายามเพื่อทำใจหยุดนิ่งนี้นะเป็นรางวัลชีวิตที่มีค่ายิ่งกว่าเหรียญตราใดๆในโลกเป็นรางวัลแห่งความสุขความสมปรารถนาที่มวลมนุษยชาติต่างก็สแสวงหากันมาตลอดชีวิต ใจหยุดคือสุดยอดของรางวัลที่เราสามารถให้กับตัวเราเองได้และใจหยุดนิ่งก็เป็นเหตุให้ชีวิตเราปลอดภัยในระหว่างการเดินทางไกลในสังสารวัตรกระทั่งได้บรรลุถ,ถึงจุดหมายปลายทาง่อที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะพระสัมมาสัมพุทเจ้า ตรัสไว้ในมาคสูตรว่าปบเพวะธานาสุมโนก่อนให้มีใจผ่องใสท้าทังจิตตังภาษาทะเยขณะให้จิตก็ผ่องใสทัตวาอัตมโนโหติครั้นให้แล้วก็ชื่นใจเอสายัญัสสะสัมปทา นี่คือความสมบูรณ์แห่งยันสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณภูเขาคิจกูดกระไลกรุงราชครืมานพชื่อมาคะ,ะเป็นนักสังคมสงเคระาะห์เพราะเป็นผู้มีจิตเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงได้บริจาคทานให้กับพวกยาจก วันนพกพระเนจรและคนกรรมพระ,ระโรวมไปถึงถวายทานกับนักบวชนอกพระพุทธศาสนาเพราะเขาเข้าใจว่าเป็นพระอระหันต์แต่เนื่องจากเขาเป็นคนมีปัญญาจึงเอ้สังเกตผลแห่งทานที่ตัวเองได้ทำไปว่าเกิดประโยชน์ใหญ่เพียงใดก็พบว่า แม้ตัวเองจะบริจาคทานมากขนาดไหนก็ไม่เห็นว่าคนที่มารับทานจากตนจะกลายเป็นคนดีมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของสังคมหรือจเจริญรุ่งเร,องเรืองในชีวิตเหมือนกับคนอื่นๆเลยคนที่อยากจนก็ยังจนอยู่วันยังคำ่ำคอยแต่จะมารับทานอยู่ในแหละ ที่เป็นคนกำพรราก็ไม่เห็นจะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สูงขึ้นส่วนทานที่ถวายกับนักบวชตนเองก็ไม่รู้ถึงคุณธรรมภายในของท่านว่าเป็นสมณนะหรือเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าจึงวิตกว่าทานที่ให้แก่คนกพรพะและคนเดินทางที่มาถึงจะเป็นทานมีผลมากหรือไม่หนอ เขาเฝ้าเก็บคำถามนี้เอาไว้ในใจไม่กล้าถามใครจนกระทั่งได้ฟังเรื่องราวของพระสมมาสมุเมุิธเจ้าจากเพื่อนว่าพระสมณะโคโดมผู้ออกบวชจากตระกูลขติยาลารรงทราบอดีตปัจจุบันและอนาคตจึงคิดว่าเมื่อพระองค์ทรงเป็นสัพพัญญู ก็จะต้องรู้ผลแห่งการบริจาคทานที่เราศาสทำเอาไว้มากมายว่าแล้วก็ไม่หลังเลได้ชวนกันไปกับเฝ้าพระพุทธองค์ผ่านการประสัยพอให้ระลึกถึงกันแล้วเขาก็นั่งน้าีิควรส่วนข้างหนึ่งแล้วก็ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระโคโดมผู้เจริญข้าพระองค์เป็นทายกเป็นทานบดีเป็นผู้รู้ความประสงค์ของผู้ขอควรแก่การขอย่อมสแสวงหาโภ้กัพย์โดยธรรมครั้นสแสวงหาได้แล้วย่อมนำพู้กรัพย์ที่ได้มาโดยธรรมถวายแก่ปฏิกหกหนึ่งองค์บ้างสององค์บ้างสมองค์บ้าง ไปถึงหนึ่งร้อยองค์บ้างหรือยิ่งกว่านั้นบ้างข้าแต่พระโคโดมพุ้เจริญเมื่อขัาบล่งถวายทานอยู่อย่างนี้บูชาอยู่อย่างนี้จะประสบบุญมากหรือไม่หนอพระผู้มีภาคเจ้าตรัสให้กำลังใจว่าดูกอ่นมานพเมื่อตันไห้อยู่อย่างนั้นบูชาอยู่อย่างนั้น ย่อมประสบบุญมากแท้ดูก่อนมานบผู้ใดแลเป็นทานนบดีรู้ความประสงค์ของผู้ขอควรแก่การขอย่อมสแสวงหาโภกทรัพย์โดยธรรมครั้นแสวงหาได้แล้วก็ดำโภกทรัพย์ที่ตนได้มาโดยธรรมถวายแก่ปฏิฆาหกผู้นั้นย่อม ประสบบุญมากออมมาขามานพได้ฟังพุทธวิสัชนาแล้วก็เกิดกำลังใจว่าตัวเองน่ะได้บุญแล้วแต่ก็ยังไม่คลายความสงสัยจึงทูลถามต่อไปว่าอุาดเป็นคฤรหั์ควรแก่การขอเป็นทานบดีมีความต้องการบุญ ให้ข้าวน้ำบูชากับคนเหล่าอื่นในโลกนี้การบูชาของผู้บูชาอยู่อย่างนี้จะพึงบริสุทธิ์ได้อย่างไรพระบรมศาสดาทรงแนะนำว่าผู้ใดเป็นคารหัสควรในการขอเป็นทานบัีมีความต้องการบุญ ให้ข้าวน้ำบูชาแก่ชนเหล่าอื่นในโลกนี้ผู้นั้นพึงให้ทักกินในยะบุคคลยิน,นยดาานีได้มาขมานพได้ทูลถามตรงๆว่าขอพระองค์แนะนำว่าจะเป็นทักขีนในยะบุคคลเกียข้าพระองค์วยเถิดพระผู้มีพระเจ้า,จาตรัสพยากรณ์ว่าชนเหล่าใดแล ไม่เกี่ยวข้องหาเครื่องกังบนไม่ได้สำเร็จกรณียากิจแล้วมีจิตคุ้มครองแล้วเที่ยวไปในโลกชนเหล่าใดและราคะโทสะและโมหะได้แล้วมีอาสวะสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์ชนเหล่าใดปราศจากความโลภไม่ยึดถืออะไร ว่าเป็นของเราม,มีความหวังมีอาสวะสิ้นแล้วอยู่จบพรมจันท์ชนเหล่าใดละกามทั้งหลายได้แล้วไม่ยึดถืออะไรเที่ยวไปมีตนสำรวมดีแล้วเหมือนกระสวยที่ตรงไปชนเหล่าใดปราศจากความกำหนัดมีอินทรีย์ตั้งมั่นดีแล้ว พ้นจากการจับของกิเลสเปล่งปลั่งรุ่งเรืองอยู่เหมือนพระจันทร์พ้นแล้วจากราหูสว่างสวยอยู่ฉะนั้นปรามพึงถวายทยธรรมบูชาในชนหล่อนนั้นตามการเถิดมาขามานกครั้นทราบคุณสมบัติของทักขิณในยะบุคคลแล้วก็ไตรตรองถึงบุคคลี่ตนได้บริจาคทานให้ไปนั้น ว่าไม่มีความบริสรุทธิ์กายวาจาใจไม่ได้อยู่จบพรหมจรรย์ดังพุทธปรายกรเลยแสดงว่าก็ต้องได้บุญไม่เต็มที่เมื่อพระองค์ตรัสบอกทักคินในยยบุคคลได้ก็แสดงว่ารองย่อมทรงทราบผู้เป็นทักคิณน,นยยบุคคลโดยปัญยาตรสรู้อย่างแน่นอนวันละก็ทูลถามว่า ขอพระองค์ตรัสบอกความถึงพร้อมแห่งยันแกนขน่ข้าพระองค์ในเถิดข้าพระองค์จะได้บูชายันในถูกวิธีพระผู้เมียพระเจ้าตรัสว่าดูก่อนมาคะ่ะเมื่อท่านจะบูชาก็จงบูชาเถิดแล้วจงทำเจตให้พ่องใสในการนั้งปวงเพราะยันย่อมเป็นอารมณ์ของบุคคลผู้บูชายันบุคคลตั้งมั่นในยันนี้แล้ว ย่อมละโทสะเสียได้อันหนึ่งบคุคคลผู้นั้นปราศจากความกำหนัดแล้วพึงกำจัดโทสะเจริญเมตตาจิตอันหาประมาณมิได้ไม่ประมาทแล้วหนึ่งเนืองทั้งกลางวันและกลางคืนพึงแผ่เมตตาอันเป็นอัปปมัญญาภาวนาไปทั่วทุกทิศ รัลละโลกแล้วย่อมมีพรหมโลกเป็นที่ไปเนื่องจากมาคะมนกมีพื้นฐานในเรื่องเกี่ยวกับพรหมโลกครั้นสดับเมตตาภาวนาแต่เป็นทางไปแห่งพรหมโลกซึ่งตนเคยปฏิบัติมาก็ศรัทธาเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้ายิ่งขึ้นเพราะตนเองก็มีใจ น้อไปในพรมโลกอยู่แล้วเลยคิดว่าการเกิดในพรมโลกเป็นความบริสุทธิ์หลุดพ้นจึงทูลถามถึงทางไปพรมโลกว่าบุคคลจะไปพรมโลกได้อย่างไรข้าแต่พระองค์ผู้เป็นมุนีพระองคเป็นผู้เสมอดิอพรมของข้าพระองค์บุคคลจะเข้าถึงพรมโลกได้อย่างไรพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาตรัสว่าดูก่อนมาคะผู้ใดบูชายันครบทั้งสามอย่างผู้เช่นนั้นเพิ่งให้ทักเคนนยะบุคคลทั้งหลายยินดีได้เรากล่าวผู้นั้นว่าเป็นผู้ควรกับการขอครั้นบูชาโดยชอบอย่างนั้นแล้วย่อมเข้าถึงพรม,มโลกจากนัพรุธองค์ ทรงอธิบายถึงเรื่องยันว่าคือการถวายทานต่อบุคคลผู้ควรบูชาที่จะต้องทำจิตให้เลื่อมใสทั้งก่อนให้ขณะให้และหลังให้และวทรงประกาศอริยสัจสีซึ่งเป็นทางไปสู่พระนิพพานมาคมานนบครั้นได้สดับแล้วก็เข้าใจแจ่มชัดว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าคือสัพพัญญูผู้รู้แจ้งที่สุดและวิธีการทำบุญให้ได้บุญมากที่สุดก็ต้องทำกับทักขินในยบุคคลและจะรู้ว่าหนทางไปสู่พรหมโลกกระทั่งล่วงเลยไปสู่นิพพานนั้นมีหลักปฏิบัติอยู่ในพระพุทธศาสนาจึงเกิดความเลื่อมใส ได้ทูลปฏิญาณตนเป็นอุบาสกู้ถึงไตรสรณคมเป็นสรณะตลอดชีวิตเห็นไหมจ๊ะว่าพระบรมศาสดาทรงเป็นผู้ฉลาดในการแนะนำหมู่ชนให้หันมาศึกษาคำสอนอันบริสุทธิ์โดยไม่ได้ตําหนิลัทธิใดเลยคือจะทําบุญสงเคราะห์โลก หรือทำกับทักขินในยบ,บุคคลก็ต้องทำด้วยใจใสๆแล้วถ้าจะให้ได้บุญเต็มที่ก็ต้องทำให้ถูกแหล่งแห่งเนื้อนาบุญด้วยบุญก็จะได้หนุนนำให้ไปสู่ทเทวลโลกรมโลกและก็ถึงนิพพานในที่สุดดังนั้นท่านใดที่ชอบทำสังคมสงเคราะห์ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกหลวงพ่อขออนุมโมทนาบุญด้วยแต่อย่าลืมทำบุญกับประสงค์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเยี่ยมของโลกชีวิตของเราก็จะได้เข้าถึงความเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ทั้งทางโลกและทางธรรมกระทั้งได้ไปถึงที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขอหน่วยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพประนามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุไขย,ยืนยาว ให้สร้างบาร,รมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างสวัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเธอรมายเจดี อัครวานอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรมมาเถิท่านผู้ใจบุญมาช่วยคำจุนพระพุทธศาสนาร่วมกันสถาปนามหาธรรมกายเจ